และนี่คือ Black Edi ที่เลขไมล์หลักหมื่นผ่อนเพียงแค่ 8,000 ครับ และนี่คือ NISSAN NAVARA 2.5 Turbo Black Edition EL ปี 2019 มากับสีแดงดุๆแบบนี้พร้อมกับชุดแต่ง Outlander รอบคันที่เราเบิกมาให้ และ Black Edition คันนี้มีกล้อง 360 มาให้เรียบร้อยจากโรงงาน แล้วภายในห้องโดยสารนะครับถือว่าสปอร์ตมากๆเลยนะครับเขาได้เป็นเบาะหนังจากโรงงานเป็นหนัง two-tone นะครับผมสลับกับผ้าสีส้มฉลุฉลุหล่อๆแบบนี้นะครับพร้อมกับมีระบบของ Cruise Control มาให้เรียบร้อยจากโรงงาน เกียร์เป็นเกียร์อัตโนมัตินะครับแบบ Tiptronic สามารถ change เกียร์ขึ้น change เกียร์ลงได้ ในส่วนของหน้าจอครับเป็นจอแท้เดิมโรงงาน touch screen เรียบร้อยนะครับที่สามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto ได้ แล้วเบาะแถว2ของ Black Edition คันนี้นะครับสุดแสนจะกว้างขวางเลยนะครับแถมยังมีแอร์หลังมาให้แบบนี้นะครับเดินทางไกลครับ Black Edition คันนี้ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์คุณแน่นอนครับด้านท้ายหล่อๆแบบนี้ครับ
กันชนหลังแบรนด์ Outlander นะครับ
แล้วดูด้านในคุณผู้ชมครับ เปิดมา liner ต่างๆ พร้อมใช้งานนะครับผม Black Edition คันนี้ไม่เคยผ่านการขนหนักมาใดๆทั้งสิ้น และออปชั่นทั้งหมดนี้ครับ คุณผู้ชมจะได้ไปในราคาเพียงแค่ 449,000 บาทเท่านั้นครับ เรทผ่อนต่อเดือนจะเพียงแค่ 8,000 บาทเท่านั้น หากคุณสนใจ capture หน้าจอนี้ทักแชทเข้ามาได้เลย แล้วเจอกันที่ Regent ครับ